สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้มีเรื่องตื่นเต้นให้ผมได้ตื่นเต้นจริงๆครับ รายได้จากเดือนมีนาคมบริษัทแจ้งมาแล้วครับปรากฏว่าโตกว่าเดือนกุมภาพันธ์เกือบเท่าตัวเลยครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับเพื่อนเชื่อไหมว่าผมได้รายได้จากธุรกิจ Unilever Life เนี่ยครับหลังจากหักภาษีแล้วอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาทครับแต่เดือนมีนาคม ตกใจมากครับเป็นเดือนที่เรา rebranding ใหม่ ทำแผนการตลาดใหม่นะครับปรับปรุงแผนการตลาดใหม่มาใช้แผน Life Max Plan ปรากฏว่ารายได้ผมโดดมาหลังจากหักภาษีนะครับเป็น 78,000 กว่าบาทครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันโตสวนกระแสจริงๆนะครับทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเข้าสู่สภาวะโควิด -19 อย่างเต็มตัวเลยครับทุกอย่างเริ่มถูกล็อกดาวน์แต่ธุรกิจ Unilever Life ไปต่อได้ครับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยด้วยระบบ support จากบริษัทนะครับผมว่าณปัจจุบันเนี่ยธุรกิจอะไรที่ไม่ปรับตัวนะครับลำบากครับวันนี้ Unilever Life ปรับตัวแล้วและผลลัพธ์ออกมาชัดเจนอย่างนี้แล้วนะครับผมอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ครับ ได้ลองเข้ามาศึกษานะครับลองเข้ามาทำนะครับเพราะว่าอะไรครับผมอยากจะเทศเป็นประเด็นสำคัญเลยก็คือ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทำแล้วนะครับเพื่อนๆจะไม่มีขาดทุนแน่นอนเพราะธุรกิจนี้ไม่มีการลงทุนครับ ลองเข้ามาดูนะครับธุรกิจที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แบบนี้ Unilever Life ครับ